ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ วิตามิน B2 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวัน ดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากธรรมชาติเฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home กับดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์วันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์เพื่อที่จะหยุดยาวต่อเนื่องกันไปนะคะสำหรับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี้จนถึงจริงๆแล้วบางคนก็หยุดแล้วนะคะวันนี้นะคะ แล้วก็ต่อเนื่องกันไปจนถึงวันจันทร์อังคารพุธหน้า 5 วันเต็มๆกับการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะวันนี้เราก็ยังจะมาคุยกันค่ะเรื่องราวของบ้านเมืองทั้งบ้านเมืองเราและบ้านเมืองคนอื่นนะคะกับอาจารย์ดรสมเกียรติ อ่อนวิมลค่ะกราบสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณศิริบูรณ์ฮะไอ้เรื่องสงครามการค้า การตั้งกำแพงภาษีศุลกากรที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า tariff เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าคนไทยทุกคนไม่ว่าจะมีพื้นเพทำเกษตรหรือทำการค้าหรืออุตสาหกรรมหรือเป็นลูกจ้างธรรมดาหรือเรียนหนังสือตั้งแต่เด็กหรือยังโตผมว่าพอเข้าใจแล้วนะ ว่า โลกมัน หวนกลับนะคือถ้าย้อนไปประมาณสัก30-40 ปีที่แล้วเนี่ยก็เหมือนอย่างเงี้ย ทุกชาติก็จะตั้งกำแพงภาษีจะผลิตเองไม่ซื้อสินค้าข้างนอกสินค้าข้างนอกเข้ามาก็จะทำให้มันแพงโดยปะภาษีเข้าไปนะรถยนต์ของเราก็จะเป็นล้าน2
ค่ะ
ล้านเพราะภาษี200%
ใช่ใช่
ในที่สุดแล้วโลกก็เจรจากัน นะโลกก็เจรจากันว่าเฮ้ยมันต้องแยกคุยกันว่าประเทศนั้นสินค้านี้แล้วมันยังไงมันไม่ใช่ว่า คุณเสียเปรียบดุลการค้าแล้วเราได้เปรียบแล้วจะต้องบังคับให้เราซื้อของคุณเท่ากันก็เราไม่มีตังค์ซื้อนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้จะซื้อ iPhone มาทำไมนะเราก็ขายข้าวขายปลาไปใช่ไหมเราก็ได้กำไรได้เยอะ
ค่ะ
แล้วจะบังคับให้เราซื้อสิ่งที่เราไม่มีความจำเป็นใช่ไหมเนี่ยไปทุบโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทำกับชาติจนๆอย่างเงี้ยคือ เขมรลาวพม่าโดน แต่พวกนี้เขาส่งเสื้อผ้าส่งข้าวส่งอาหารไปแล้วเขาก็ได้กำไรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่จะบังคับให้เขา balance มันไม่ได้นั้นก็เลยเกิด WTO แล้วก็มีเงื่อนไขว่าโลกต้องค้ากันอย่างแฟร์ๆแล้วค้าเสรี
ค่ะ
หลายอย่างครับไม่เก็บภาษีขาเข้ากันนะพวก
ค่ะ
อย่างในอาเซียนเนี่ยผลหมากรากไม้อาหารต่างๆเนี่ย เมืองจีนเมืองไทยแลกเปลี่ยนกันได้โดยไม่มีภาษีหนังสืองานวรรณกรรมไม่มีภาษี เพราะฉะนั้นโลกก็
เป็น เอ
fair trade กัน
ค่ะ Fair Trade
องค์การการค้าโลก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ทุกท่านรู้แล้วล่ะ ผมเดาว่าทุกท่านรู้แล้วว่าอเมริกาหวนกลับมาบอกว่าประเทศของเรา <laughs> ตอนที่อเมริกาโดยโดนัลด์ทรัมป์ประกาศที่จะทุบชาติอื่นๆ ด้วยการตั้งกำแพงภาษีสูงๆนะครับ แกก็บ่นผมให้ดูบนจอเป็นภาษาอังกฤษ วันนี้เราคุยเรื่องภาษาอังกฤษนะ เราไม่ได้คุยเรื่องการค้านะ <laughs> ผมว่ามันสนุกดีว่าเขา ตำหนิวิพากษ์ตาทอกันด้วยถ้อยคำที่รุนแรง
อืม
นะ
ค่ะ
โดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศบอกว่า for decade เป็นเวลาหลายทศวรรษบนจอผมนะ
ค่ะ
ประเทศของเราได้ถูกปล้นสะดม แล้วก็ถูกปล้นสะดม แล้วก็ถูกข่มขืน แล้วก็ถูกปล้นสะดม โดยชาติอื่นๆ ทั้งใกล้และไกล ทั้งมิตรและศัตรูเหมือนกันหมด เมื่อกี้ผมแปลว่าปล้นสะดมอย่างเดียวนะ ภาษาอังกฤษมันสวยงามไม่แพ้ภาษาไทยบาลีสันสกฤตในการที่จะใช้
ค่ะ
adjective คำคุณศัพท์พวกนี้เป็น synonym looted แปลว่าบุกเข้าไปในร้านหยิบโน่นหยิบนี่กางเกงข้าวของอาหารปล้นสะดมทุบกระจกเอากลับบ้านให้หมด
อืม
<laughs> ถ้าเป็นอาณานิคมอังกฤษ ยึดอินเดีย ยึด มาเลเซีย อะไรทั้งหลายในโลกนี้
ค่ะ
ก็ไปปล้นสะดมเพชรนิลจินดากลับประเทศตัวเองพวกนี้ก็คือ looted บุกเข้าไป ขโมยข้าวของ pillage ก็เหมือนกันกองทัพกวาดต้อนทรัพย์สินให้เรียบพม่ามาตีกรุงศรีแตกก็เอาเงินเอาทอง เอาพระเอาอะไรไป อันนี้ก็ pillage นะฮะก็แปลว่าปล้นสะดมเหมือนกัน
ค่ะ
พวกนี้มัน synonym แต่ rape เนี่ยไม่ใช่ rape ก็คือว่าข่มขืน
ข่มขืนกระทำชำเรา
เหมือนทหารอเมริกัน ไปรบที่ไมไลเวียดนามใช่ไหม
อ่าข่มขืนผู้หญิงเวียดนามข่มขืนผู้หญิง
ข่มขืน ญี่ปุ่นก็ข่มขืนเกาหลีใช่ไหม
เกาหลีจีนผู้หญิงจีนที่งาน
เออประมาณนั้นใช่ไหม
จีนค่ะใช่
อันนั้น rape นี่ไม่ใช่ synonym ไม่ใช่คำพ้อง synonym แปลว่าคำที่มีความหมายเหมือนกันแต่เขียนต่างกัน เพราะมันเป็นความงดงามของภาษาแล้ว plunder plunder คือเข้ามาแล้วก็กวาดลุยทุบเอาของดีๆไปหมดก็เหมือนกัน อเมริกาก็เหมือนกับน่าสงสารนะเป็นประเทศที่ลำบากคนอื่นเอาเปรียบมาตลอด คือมันโกหกหมด <laughs> แต่มันขำดีว่าเฮ้ยรวยขนาดนี้ที่จริงตัวเองน่ะไป looted ไป pillage ไป rape ไป plunder ชาติอื่นๆ โอเคเขาก็แถลงบอกว่าตอนนี้เราจะไม่เอาละนะอันนี้เราคุยเรื่องภาษาท่านผู้ฟังหวังว่าคงจะสนุกตามไปด้วยนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วอยู่มาวันหนึ่งเมื่อ 3 วันที่แล้วโดนัลด์ทรัมป์เขาก็แถลงบอกว่า คือวันที่เขาปลดปล่อยชาติเขาเรียก Liberation Day วันที่ 2 เมษายนที่จะเริ่มตั้งกำแพงภาษีแบบ
ค่ะ
10%พื้นฐานแล้วประเทศไทยโดนไป 36%และชาติอื่นๆนะเวียดนามเนี่ย40 กว่าก็มีนะครับ
ค่ะใช่
ตอนนี้ เขาบอกขอพักชั่วคราว
ค่ะ90 วัน
90 วัน
ค่ะ
ผมก็เลยเอาโปสเตอร์สวยๆ ของทำเนียบขาวมาดัดแปลงใหม่ อันนี้ผมทำปลอมนะครับ ผมก็เติมคำว่า Liberation Day Pause ไว้ข้างบน อันนี้ฝีมือผมนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ภาษาของผมผมก็เลือกฟอนต์ที่มันใกล้เคียงที่สุด
ค่ะ
ส่วนอเมริกา is back เนี่ยคำเดิมข้อความเดิมมีบรรทัดว่างๆอยู่ข้างล่างนะครับ ผมเติมเข้าไปบอกว่า weaker than ever before ต้องฟังอ่านชัดหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่อนแอกว่าเดิม
ก็คือว่าอเมริกา is back แล้วผมก็หาเรื่องปลอมเอกสาร ปะเข้าไปบอกว่าอ่อนแอ กว่าเดิมยังไม่เคยอ่อนแอมาก่อน เพราะว่า you บอกว่าจะทุบชาติอื่น ว่าอยู่ๆ you บอกพัก 90 วัน อันนี้มันก็ขำดี แล้วผมก็เลยทำผมก็ทำโปสเตอร์อันนี้คุณศิริบูรณ์หวังว่าคุณจะหัวเราะนะครับ ผมก็เอาข้อความเก่าที่อ่านเมื่อกี้นี้นะครับ ว่าเพราะเวลาหลายทศวรรษชาติของเราถูกปล้นสะดม ถูก looted ถูก pillage ถูกข่มขืน ถูก plunder ไม่ว่าจะชาติใกล้ชาติไกล ไม่ว่าจะมิตรหรือศัตรู แต่พอ pause 90 วันผมก็เลยขีดฆ่า
The case เป็น
อ้าวคนที่เข้าใจภาษาอังกฤษพื้นฐานต้องหัวเราะนะครับอันนี้เป็นอารมณ์ขันท่ามกลางความทุกข์ยากของเพื่อนบ้านนะครับ
I to more
<laughs> ผมก็บอกว่า แทนที่จะเป็น for decades นะแทนที่จะเป็นเวลาหลายทศวรรษ
ค่ะ
ผมก็ ขีดฆ่าแล้วเติมความใหม่ for 90 more days
90 more days โอ้ ตามบอกเลย
เอาอีก 90 วัน ประเทศของเรา
ขออีก
our country will continue to be ไม่ใช่
ดี
has been raped นะ
อ่าค่ะ will continue to
อีก 90 วันข้างหน้า ขอให้ประเทศเราจงได้ถูกข่มขืนต่อไป อีก 90 วัน
ค่ะ
ถูกทำลายถูกปล้นสะดมต่อไปอีก 90 วันนะไม่ว่าจะเป็นมิตรศัตรูหรือใกล้หรือไกลใช่ไหม ถ้าเราซีเรียสนะคุณศรีบุตรแปลว่าเขาแพ้ เขาบอกว่าชาติอื่นปล้นสะดมเราข่มขืนเราเอาเปรียบเราเนี่ยสารพัดต่อไปนี้จะไม่มี
ไปตั้งหลักหรือเปล่าคะอาจารย์เขาไปตั้งหลักคือเอ๊ะอาจารย์จริงๆแล้วนะอาจารย์ในฐานะนักรัฐศาสตร์เนี่ยเขากำลังเล่นเกมวัตถุประสงค์จริงๆมันเพื่อธุรกิจหรือว่า เพื่ออื่นค่ะ
อ้าว ก็ไม่รู้เดี๋ยวคุยกันนะ
อ่ะได้ได้
ผมจะคุยเรื่องภาษาเพื่อความสนุกสนาน
อ่ะ
เดี๋ยวมีเวลาถ้ามีเวลาเราคุยต่อได้ตอนนี้ เนื่องจากว่าตัวเองเหมือนกับจะไปไม่รอดเพราะหุ้นมันตกร่วงเยอะแยะ
ใช่มหาศาล
ก็เลยบอกงั้นเลื่อนไป90วันผมก็เลยประชดด้วยภาษาอังกฤษธรรมดาง่ายๆว่างั้นขอให้เราถูกข่มขืนไป90วันแล้วกันนะพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอเมริกันอันนี้การเป็นการใช้ภาษาที่มันแบบไม่อยู่กับร่องกับรอยใช่ไหมส่วนจีนเขาแถลงละเอียดแต่ได้ความอย่างคือว่า
ค่ะ
I will fight we will fight to the end
ค่ะ
โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนแถลง we will fight to the end ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาละเมิดอธิปไตยเสรีภาพในการค้าขายของเรา เราจะไม่ยอม ตอนนี้จีนก็โดนเข้าไป 84% ละนะครับ
เราจะไม่ถอยและสู้จนหยดสุดท้าย
ไม่ถอยเป็นชาติที่ อเมริกาก็ไม่ยกเว้น
ค่ะ
ก็คือไม่พัก 90 วัน แล้วอเมริกาก็ปะภาษีเข้าไป
ค่ะ
104% นะฮะ
ใช่แล้วตอนนี้140กว่า
และกระทรวงต่างประเทศเขาแถลงยาวนะครับ ดูหน้าตาขึงขัง
ค่ะ
แต่ว่าผมเอาคำที่เด็ดๆท้ายๆ คือว่า we'll fight to the end
ค่ะ
สู้จนไม่มีวันหยุด ซึ่งผมก็
หยดสุดท้าย
แต่ตอนนี้ อันนี้เรื่องภาษาอย่างเดียวนะเดี๋ยวจะหมด ตอนนี้รองประธานาธิบดีก็ไปบรรยาย แล้วก็ดูถูกคนจีน เรียกคนจีนว่าเป็น ไอ้พวกบ้านนอกชาวนาที่ยากจนนะ คือ บอกว่า we borrow money from Chinese peasant to buy the things those Chinese peasant manufacture เรายืมเงินจากไอ้พวกชาวนาเมืองจีน
โอ้โห
มาซื้อของที่ไอ้พวกชาวนาเมืองจีนเนี่ยมันขายให้เรา
ผลิต อ่า
ตอนนี้ผมอาจจะแปลแบบแรงนะครับ เอาเฉพาะคำเดียวนะครับ peasant คือ farmer
อืม
ชาวไร่ชาวนานะ แต่ชาวไร่ชาวนาเป็นคำสุภาพ
ค่ะ ค่ะ
peasant เนี่ยมันแทนชาวนาที่ถูกกดขี่ ไม่มีที่ดินของตัวเองทำที่ดินบนทำนาบนที่ดินของเจ้าขุนมูลนายในอังกฤษยุคโบราณ เจ้าขุนมูลนายขุนนางก็มากวาดเก็บภาษีแล้วตอบแทนคือเอาข้าวไปเอา
โอ้
ผลผลิตไป แล้วชาวนาก็อยู่อย่างแร้นแค้นพวกนี้เป็นพวกชาวนาผู้ยากจนนะ จะถูกดูถูกใช้คำว่า peasant ถ้าคำว่า farmer เนี่ยไม่ดูถูก
นี่คือเหยียดหยามทั้งประเทศเลยนะ
เหยียดหยามฮะเหยียดหยามแล้วไปดูเมืองจีนในวันนี้นะครับโซเชียลมีเดียทั้งหลายด่ากลับอเมริกากันบอกไม่หาว่าเราเป็น peasant คือเขารู้ภาษาอังกฤษแล้วว่า peasant อ่ะมันเป็นคำแบบสังคมนิยมมาร์กซิสแล้วก็
ดูถูก ค่ะ
aristocracy โดยสมัยโบราณอ่ะ มันเป็นคำดูถูก คนจีนเขาบอกว่าเออไอ้เจดีแวนเนี่ยมันก็ hillbilly นะเจดีแวนเนี่ยมันเป็นไอ้ลูกบ้านนอกที่ลืมตัว
อ่ะ อ่ะ
จบเยลได้ทุนแล้วก็ลืมตัวมาเรียกเราเป็น
ค่ะ
peasant มึงโทษทีนะครับมึงนั่นแหละไอ้ hillbilly hillbilly นี่ก็เหยียดหยามพวกบ้านนอก
อืม
เหมือนพวกสุพรรณนี่ก็เป็นพวกสุพรรณบ้านนอก แต่จริง ๆ คนไทยเนี่ยไม่ได้ดูถูกชาวนา จึงผมหาคำดูถูกชาวนาไม่ได้นะคุณลองหาสิหาไม่เจอหรอก มีแต่คำเห็นใจ
อืม
หรืออธิบายความทุกข์ยากใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ฝรั่งเนี่ยเขาดูถูกชาวนายากจนเพราะว่าชาวนายากจนเนี่ยถูกกดขี่แรงงานไม่มีที่ดินพวก เจ้าขุนมูลนายสมัยอังกฤษโบราณเนี่ยก็บังคับให้ทำนาแล้วก็แบ่งปันภาษีอากรเข้ามามันก็จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
อันนี้เป็นคำดูถูกหยาบคายแล้วก็ จีนก็แถลงตอบโต้อันนี้แรงนะครับคุณศิริบูลภาษาอังกฤษธรรมดาเลยแรง จีนแถลงบอกว่าคอมเมนต์ของ JD Vance เนี่ย ที่ว่าไอ้พวกชาวนายากจนในเมืองจีนเนี่ยนะ มาทำของขายให้กับเราเนี่ย มันเป็นความโง่เขลา ignorant impolite
อยาก
หยาบคายหรือไม่สุภาพก็ได้นะครับแปลให้แรงก็คือ
ค่ะ
โง่เขลาหยาบคายประหลาดใจ
อืม
ไม่รู้จักมีความเคารพเราและเศร้านะฮะเศร้า
ไป อืม
ภาษาอังกฤษสุภาพอันนี้กลายเป็นสงครามวรรณกรรม <laughs> สงครามภาษาที่หยาบคายนะครับแต่ว่าโอเคถ้าเราจะสรุปตอนท้ายสั้นๆที่ชวนคุยเมื่อกี้นี้ที่คุณศิริบูลชวนคุยคือว่า ถ้าเราสงสัยว่าเขาเป็นแผนของ JD ของอเมริกาหรือเปล่าว่าจะ ทำแรงแล้วก็เรียกคนมาหมอบคลานแล้วมาเจรจา
ยั่วยุ อ่า
เขาก็พูดอย่างนั้นนะแต่ผมว่าเขาทำผิดเพราะหุ้นมันตก
อืม
หุ้นมันตกแรงประชาชนเริ่มคัดค้านและสิ่งที่จีนจะทำไม่ใช่ขึ้นภาษีกับอเมริกาเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เขาขึ้นภาษีและปิดกั้นสินค้าอเมริกันที่เป็นสินค้าฐานเสียงคือเกษตรกรอเมริกาจะทุบทรัมป์
อืม
ภาษีอาหารเนื้อหมูอะไรต่างๆจะแพงมากนะครับได้ข่าวว่าไทยจะเอาหมูอเมริกาเข้ามาเพื่อผ่อนปลนนะครับ
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้คนค้าคนเลี้ยงหมูในเมืองไทยประท้วงรัฐบาลไทยแล้วนะครับว่าคุณจะไปเอาผลประโยชน์ของเกษตรกรอเมริกา มาแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ของสินค้าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้ต้องปกป้องผู้เลี้ยงหมูในเมืองไทยเดี๋ยวไทยก็คงจะต้องเคลียร์กับพวกเกษตรกรเพราะว่าเรา <laughs> จะเอาเกษตรกรเป็นคล้ายๆเป็นโล่กำบังนะคือให้เกษตรกรเสียเปรียบนิดนึงให้เกษตรกรอเมริกันเอาหมูมาขายได้โดยที่เราไม่ต้องไปตรวจมากนักนะ อันนี้ก็ยุ่งแต่ว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องภาษาเฉยๆนะ
อืม <laughs> ค่ะอาจารย์เนี่ยมันก็ได้ความรู้นะคะอาจารย์ค่ะ
โอเค
อย่างน้อยที่สุดก็รู้ว่าโอ้โหเขาหยาบคายขนาดไหนนี่
หยาบคายนะหยาบคาย
ที่ นี่เขาคุยกันแบบทางการทูตไหมคะอาจารย์นี่มัน
อันนี้ไม่ใช่
โอ้โห
คือใช่ฮะกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่ล่ะ
มันก็น่าจะเป็นการทูตแต่อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ
มัน เนาะ
คือมันโกรธอะ แต่ภาษาของ รองประธานาธิบดีอเมริกันแล้วก็ทำเนียบขาวโฆษกทำเนียบขาวก็บอกว่าพวกจีนเนี่ยอยากจะเจรจาแต่ไม่รู้วิธีเจรจา ไปว่าเขาโง่อีกนะ
อืม
โฆษกทำเนียบขาวคนสวยของผมเนี่ย <laughs> เนี่ยสาวน้อยอายุ26เนี่ยครับเนี่ย แคโรไลน์เลวิตเนี่ยโอ้โหฉะฉานชัดเจนเปรี้ยว แรง ก๊อปปี้คำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ทุกรูปแบบขวาจัดตามประธานาธิบดีประธานาธิบดีผิดก็ผิดตามไปด้วยนะครับแต่ไปดูถูกคนจีนบอกว่าอยากคุยแต่คุยไม่เป็น
อืม ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะให้ความรู้เรานะคะก็ติดตามข่าวจะได้เห็นบรรยากาศเนาะว่าการใช้ถ้อยคำแบบไหนมันสะท้อนถึงความคิดสะท้อนถึงอารมณ์และสะท้อนถึงผลที่มันจะตามมาอย่างไรเดี๋ยวเราก็ต้อง
มันจะทำให้พังไปหมดเนี่ยเนื่องจากพูดไม่ดี
ใช่ใช่ค่ะ
เขาจึงต้องมีการพูดดีๆครับพี่เดี๋ยวผมจัดให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค
นี่คือรายการ News from Home นะคะกับดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์เดี๋ยววันนี้หมดเวลาแล้ววันจันทร์ก็ยังพบกันอยู่ดีนะคะแม้ว่าจะอยู่ในเทศกาลสงกรานต์และหลายๆคนหยุดพวกเรายังปฏิบัติหน้าที่สื่อสารมวลชนให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันต่อวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์